ไปนั่นเนี่ย
และโลกที่ฉันไม่เหลือใคร
เราไม่ง้อไง แค่ขายจุดเริ่มต้นไงพี่พันธ์สวัสดีครับพี่
ขอบคุณนะครับ
ครับ
มีเพียง
ดีครับพี่
เฮ้ย
ร่างกาย
สวัสดีครับพี่
อยากแก้มือไหวสัตว์
ที่หายใจ
แก้เรื่องอะไรพี่
แต่ทั้งหัวใจ สลา
อยากโดนกระทืบไปจมดินอะ
ย
อ่ะฮะ
พี่
ลุงไม่อยู่หนู
ฮะ
หยอกหยอก
สบายใจ
พี่พันธ์พี่ก็ตึงเกินพี่เลิฟ
ชีวิตที่ไม่มีเธ
เฮ้ย
5,555
จำไว้หน่อยจำไว้หน่อย
อ ทุกอย่างที่เหลือจากนี้
โอเคครับพี่ ว่าครับพี่
พี่มีข้อเหนอว่ะ
ข้อเสนออะไรครับ
เดี๋ยวถ้าสักพักหนึ่งอ่ะกูว่าเมืองมันคงยังเงียบอ่ะเนาะ2-2ไหม
ฮะ อะไรแล้วพี่
2-2ไหม
สองสองกับใครอีก
พี่ซิกซิกไงมึงลักกี้
โอ้โห เอาดี
ออกรักเดือนออกรักเดือนนิดๆนะกันเดี๋ยวบอกอีกทีว่าพร้อมเมื่อไหร่ขอคุยกับซิกซิกก่อนเขาเอาเปล่าไม่รู้คิดเองคนเดียวเองเองเลย
พี่ไม่ไหวหรอกถ้าพี่เจอยุคผมอ่ะผมให้สองแก๊งเลย
2-1เหรอ อ๋อ
มั้งนะพี่มั้ง
เอ้ยเออ2-1ก็ได้นะอันนี้โอเคเลยนี่โอเคเลยนะ2-1อ่ะ
<laughs> โอ้ 2-1
2-1
พี่บี
พี่ชอบไปอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ อะไรอะไรอะไรอ่ะชอบอะไรเดี๋ยว2-1ด้วยกันหรือเปล่า
<laughs> ไม่พี่
อะไรไงเดี๋ยวถ้ามันเงียบอ่ะสักหน่อยแค่นั้นเอง
อ๋อพี่อยากโดนพวกผมอีกเหรอแต่ว่าพี่เล่นบ้านอะดิผมไม่ค่อยโออ่ะ
โอ้ยเล่นบ้านอยู่วันหนึ่งไอ้เหี้ยบ่นเหลือเกินไอ้เหี้ย
ก็พี่เล่นบ้านอ่ะพี่ไปเป็น FC นครบาลอ่ะผมไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่นะจริง
ไม่ใช่เอากูเล่นอยู่วันเดียวเองนะ คนอื่นเขาเล่นทุกวันไม่บ่นขนาดนี้เลยไอ้เหี้ย
โอ้ หัวเรือพี่สั่งหนีอ่ะหัวเรือพี่ไอ้ก๊อฟอะไรนั่นอ่ะ
มึงไม่กล้าให้กูคุยกันเลยไงให้กูพูดไหมไอ้เหี้ยเอาไหม
<laughs> โอ้โห แต่พี่ก็โดนยับอีกเดี๋ยวพี่ก็บอกของน้องพี่หมดอีกอ่ะพี่ผมไม่อยากได้ยินประโยคนี้แล้วดิได้ยินมาทั้งทุกเดือนแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ของกูกูไม่ได้บอกของกูหมดเลยนะ ไม่ได้พูดสักคำนะไม่กูพูดตอนไหนเนี่ยไม่มีนะของหมดอ่ะ
ตอนไอ้คนชื่อก๊อฟมันจะหายเสียงโคตรงอมอ่ะพี่เดี๋ยวงอมอีกเดี๋ยวงอมอีก
อ้าวไอ้เหี้ย มันก็งอมเป็นธรรมดา
<laughs>
ไม่ไงของไม่มีหมดบอกว่าแล้วไม่ได้หมดของก็เหลือแต่มัน ลองทุกวิธีแล้วมันสู้ไม่ได้ไงแล้วรู้สู้ไม่ได้แล้วก็ต้องยอมหรือเปล่า
จะไหวแล้วพี่พี่เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ปากดียังว่าไอ้สัตว์ ก็2-1เอาไหมหรือไง
2-1อ่ะพี่ พี่อยากลองพี่อยากได้2-2ไหมล่ะ
เออ อ้าวเดี๋ยวมาคุย2-1โอเคเอา2-1ไม่เหรอ
2-1ทีละแก๊งอะเอาไหมพี่
ไม่เอาดิเฮียเล่น2-1เหรอ
เอาอะไรอะก็2-1ไงผมจบเสร็จก็โดนต่อไง
ไม่เอาดิงั้น2-1ไงมัน2-2ก็ได้เดี๋ยวขอคุยก่อนอย่าเพิ่งไปพูดมั่วนะไอ้เฮียขอคุยก่อน
ไม่เคยพูดอยู่แล้วผมไม่เคยพูดอยู่แล้ว
หรือว่ามึงอยาก1-1กับซิตี้ก่อน
โอ้ยสิ่งกระจอกพี่
โอ้โหเฮียกูไปจริงๆน้ำตากูติดเช็ดหัวเข่าเลยนะ
โคตรกระจอกบอกตรง
เกินไปวะน้องเกิน
ๆนี่ถ้าลุงเขาไม่ติดว่าอวยมันไว้อยู่นะผมกระทืบแม่งตั้งนานละ
<laughs> แรงมาก
จริงพี่ถ้าเอซไม่มีพี่อยู่มันก็โดนผมเหมือนกันอะ
โอเค ยาว ยาวเลย
ผมพูดจริงพี่ผมไม่ใยดีกับแก๊งไหนทั้งนั้นอะ
นี่ ติดหล่อนะมึงเนี่ยเดินมาไหม
ไม่หรอกพี่ผมก็ทืบจริง
เดินมาหน่อยไหมเปิดได้สักหนึ่ง TikTok
พี่ก็โดนมาแล้วนี่พี่ก็โดนมาแล้วนี่
อ่ามีคนโดน
พี่ก็โดนมาแล้วนี่
ล่าสุดแก๊งกูโดนอุ้มกดเล่นมาเนี่ยเฮีย โอเคน่าจะเป็น
ใช่เหรอพี่เปย์เหรอ
น่า น่าจะโจน่าจะไปปล้นและดูทรง ไอ้แม่งโดนตายซะไอ้เหี้ยโง่หลายก็
ไม่ผมกลัวน้องพี่งอนไปดิพี่2-2 2-2ยันสว่างไหมตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยเอาไหมล่ะพี่
เออก็เฮียกูแค่บอกมึงเฉยๆว่า full time กูคือตรงไหน
ขอแบบถ้าตีรอบหน้าขอแบบบัฟเดือดได้ไหมพี่พี่พัด
ไม่เดี๋ยวพี่หนีพาซิกซิกหนีเหมือนที่นครบาลพาโคอีหนีเลยพี่เนี่ยตอนนี้ผมยังว่างอ่ะ
แล้วกูเคยหนีหรอ7 โมงเช้ากูยังกระทืบสวอยู่เลย
ไปตุงตุงละไง
อาตีสามอ่ะ
ตำรวจสี่คนตำรวจสี่คนยังอุ้มไม่ได้เลยเด็กกูเป็นไงโคตรภูมิใจเฮียรถมอสรถประมูลด้วย
อาตีสามอ่ะอาตีสามอ่ะตีสามอ่ะพี่อาตีสามอ่ะ
อะไรนะ
ตีสามอ่ะตีสาม
เดี๋ยวขอเช็คเวลาเด็กๆอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง
เดี๋ยวพี่ดูหน่อยผมเดินไปแทงมันไม่กล้าสวนผมได้ซิกซิกอะพี่ลองไหมเดี๋ยวมันมาเลเวลอ่ะเดี๋ยวผมแทงให้ดู
ไม่เอา
มันไม่กล้ากับผมหรอกไอ้เหี้ยนั่นน่ะกระจอกพี่
ไม่ต้อง มึงติดมึงโหดไปไหนมึงเกิดที่ไหนแดนสี่ไง ข้อแดนสี่ไง
คือมันก่อนมันสูดพ่อสี่หมอสองห่อใส่ผมไงวันนั้นอ่ะจำได้เลยเฮียแล้วผมแบบขึ้นจัดอ่ะ
นี่ไง
ผมแม่งแบบอุณหภูมิติดอ่ะจริง
ใครวะอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมจำแม่งแล้ววันนั้นอ่ะ
ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะเด็กกูโดนเปย์ไม่หยุดเลยวะ
โอเคครับพี่แต่ว่า
พี่กดเล่นหรือเปล่าพี่
โอเคครับแต่มา
พี่ก็นั่นแหละก็ ไม่อยากจะพูดหรอกพี่
ไม่ต้องพูดไอ้สัตว์
<laughs>
มีวันตัวนึงลอยไว้นานนานดูเจ็บช้ำ
ไอ้กูอยากจ้างเขาแบบมาร้องส่วนตัวได้ป่าวะ